สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะผ้าไทยลายนพเก้าผ้าไทยลายนพเก้าผืนนี้คุณลูกค้าคะสีม่วงอมชมพูสวยๆสีม่วงอมชมพูสวยๆคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาทนะคะ วันนี้นะคะคุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนี่ด้วยนะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ค่ะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะใบใหญ่ ๆ แบบนี้แถมให้ฟรี1ใบด้วยนะคะ ด้านในซับโฟมอย่างดี ด้านในซับโฟมอย่างดีคุณลูกค้าขาเป็นรุ่นนะคะ แบบถือได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นรุ่นถือนะ คุณลูกค้าขากระเป๋าแบบถือนะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่โทรศัพท์ใส่เครื่องสำอางก็ได้ หรือว่านะคะจะไปใส่ธนบัตรใส่เหรียญใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขา690 บาท 690 บาทผ้าไทยลายนพเก้าคุณลูกค้าคะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วราพรนะคะอยู่อำเภอสารภีค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆค่ะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ผ้า1ชิ้นค่ะ สามารถนำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดไว้วันนี้คุณลูกค้าค่ะที่นุ่มใส่อยู่จะเรียกว่าลายลิซ่านะคะลายลิซ่าสีกลมคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้ลายนพเก้าค่ะผืนนี้ลายนพเก้าสวยๆคุณลูกค้าค่ะผืนนี้เป็นเฉดสีพาสเทลจะเป็นเฉดสีพาสเทลนะคะ จะเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวย แล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะนำไปตัดเป็นชุดแสกก็ได้นะ ชุดแสกแบบว่าไม่มีแขนนะหรือว่าเป็นชุดแสกแขนล้ำนิดหนึ่งก็สวยค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอมัดหมี่ลายนพเก้าผืนนี้คุณลูกค้าคะสีม่วงอมชมพูสวยๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย จะไปตัดผ้าถุงกระโปรง หรือว่าจะไปตัดเป็นกางเกงก็สวยค่ะ หรือว่าจะเลือกตัดเป็นชุดแสกก็สวยเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอมัดหมี่ลายนพเก้าคุณลูกค้าคะมัดหมี่ลายนพเก้ามี2เฉดสีนะจะมีสีม่วงอมชมพูแล้วก็สีกลมด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย1ผืน690 บาท1ผืน690 บาท งานผ้าไทยผ้าทอวันนี้นะคะจัดส่งนะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย กดติดตามกด Subscribe เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าสามารถรับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะจัดส่งฟรีค่ะจัดส่งฟรีเนี่ยพื้นที่ห่างไกลไม่ได้บวกเพิ่มนะ จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้าขาได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งด้วยนะ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งทางร้านของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมพิเศษให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆ